สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะพลอยจะมาสอนทำสไลม์สูตรไข่ตุ๋นยืดกันค่ะสูตรไข่ตุ๋นยืดนี่นะคะ เป็นสไลม์ที่แบบว่าจิ้มฟินยืดนุ่มมากๆ อุปกรณ์ก็หาง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อของสไลม์สูตรไข่ตุ๋นยืดกันก่อนเลยค่ะ นี่เลย นี่นะคะก็จะเป็นเนื้อของสไลม์สูตรไข่ตุ๋นยืดค่ะ เป็นไงบ้างคะฟินมาก โอ้โห ไม่รอช้าเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็ต้องเตรียมเป็นภาชนะผสมค่ะ ที่คนนะคะในส่วนนี้ใช้เป็นไม้พายตะเกียบหรือว่าช้อนก็ได้นะคะ กาวน้ำใสและกาวน้ำข้นค่ะแนะนำให้ใช้เป็นควบคู่กันนะคะ หรือว่าใครไม่มีกาวน้ำใสก็ใช้เป็นกาวน้ำข้นอย่างเดียวก็ได้นะคะ น้ำเปล่าค่ะ ค่ะในส่วนนี้นะคะก็จะมีเป็นนี้เลยรอบที่แล้วนะคะ ที่เราสอนไปก็คือสูตรอะไรนะสูตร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 ขนมปังมัชเมลโล่นะคะ เราลืมใส่เจ้าตัวนี้ไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรรอบนี้นะคะ เราจะใส่ตัวนี้กันนะคะ แล้วก็จะเป็นเจลล้างมือนะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นสบู่นะ แล้วก็จะมีเป็นนี่เลยค่ะ อันนี้เขาน่าจะเรียกว่าน้ำมันใส่ผมหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้มันเป็นซิลกี้สาหร่ายทะเล นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลย คือซื้อมาไม่ได้ใช้นะ เลยมาใส่สลามกลายเป็นสูตรนี้ แล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะ เป็นเจลล้างหน้า นี่พลอยใช้ไปของนิติพลก็คือไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็เลยมาใส่ดูนะคะ มันจะเป็น Sensitive Liquid Cleanser นะคะ นี่นะ เป็นเจลล้างหน้า เป็นใสๆอ่ะ แล้วก็มีเป็นสบู่นะคะ อันนี้ใช้ จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าใช้ควบคู่กันก็ได้ แต่พลอยจะใช้ควบคู่กันนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำยาล้างตานะคะ ใครจะใช้เป็นออฟซ่าก็ได้นะคะ แต่อันนี้พลอยใช้เป็นออฟตันนะคะไว้มันจะหกเนี่ย ฝาปิดไม่แน่น แล้วก็จะมีเป็นนี้นะคะ อะไรก็ได้นะที่หัวลักษณะเป็นโฟมแบบนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปที่พลอยสอนเป็นคลิปที่แล้วนะ ก็คือขนมปังมัชเมลโล่ใช่ไหมก็จะรู้ว่าอันนี้คือไม่ใช่น้ำของ โฟมล้างหน้า Clean and Clear หรอก ก็จะเป็นน้ำคิเลอินะคะ ที่พลอยเนี่ยใส่ในนี้ลงไป ถ้วยใส่ไข่ตุ๋นของเรานะคะ ใครจะมีเป็น กระปุกอะไรก็ได้นะ แต่พลอยจะใช้เป็นถ้วยนะคะ ดูสมจริงกว่า ลืมเจ้าตัวนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นสีผสมอาหารค่ะ วันนี้พลอยใช้เป็นสีเหลืองนะ เพราะว่าทำเป็นไข่ตุ๋นยืดนะคะ ไข่ตุ๋นก็จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ใครนะคะจะมีไม่มีก็ได้นะ จะใช้เป็น อะไรก็ได้ ใส่กากเพชรก็ได้นะคะ ใครจะไม่ทำเป็นไข่ตุ๋นก็ได้นะพลอยก็จะใส่กาว ที โอ เอ ลงไปก่อน แล้วก็ใส่กาวน้ำใสนะคะ ใส่ให้มันเท่าๆกันก็ได้นะ หรือว่ายังไงก็ได้เลย แล้วแต่จะกะเลยนะคะ ขอให้มัน balance กันนะ แล้วก็ใส่สีลงไปนะคะ ตอนนี้พลอยจะใช้เป็นสีเหลืองนะ แต่ที่เห็นเป็นสีส้ม มันก็ส้มจริงๆแหละ แต่ว่าถ้าใส่ลงไปมันจะเป็นสีเหลืองนะ ถ้าคนอะแต่มันเหมือนส้มมากเลยนะ ค่ะแล้วเราก็จะคนกาวนะคะกับสีนะ ให้เข้ากันเลยใครจะเติมกากเพชร glitter หรือว่ากลิ่นอะไรก็ได้เลยนะ แต่นี้พอขี้เกียจไปหยิบกลิ่นจริงๆอยากใส่กลิ่นน้ำเนยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าใส่กลิ่นนี้เผลอกินแน่ๆ อีอี <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอก ข้างนอกนะคะ สีจะเหมือนไข่ตุ๋นมากๆเลย แต่ว่าในกล้องอ่ะ มันอาจจะมองเป็นแบบถั่วเหลืองนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ากล้องเป็นอะไร ทำไมสีถึงเพี้ยนได้ขนาดนี้ แล้วก็ใส่เป็นอะไรนะ น้ำมันใส่ผมเหรอ ที่เขาเรียกกันอะ ไม่รู้จักนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ก็น่าจะเป็นน้ำมันใส่ผมนะ เจลล้างหน้านะคะ ใช้เป็นอะไรก็ได้นะ เจลล้างมือของเราที่เราลืมไปรอบที่แล้ว แต่รอบนี้ไม่ลืมแล้วนะ แล้วก็สบู่นะคะ นี่พลอยใช้เป็นของโชกโบสูตรสีชมพูนะ เพื่อนๆนะคะ ก็กะกะให้มันแบบว่าเท่าๆกันนะ ก็กะกะพวกแชมพู น้ำมันใส่ผม สบู่ล้างมืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ เจลล้างหน้าอะไรเงี้ย ให้มันแบบว่าเท่าๆกันนะ ใส่ทีละจิ๊ดทีละจิ๊ดนะคะ แล้วก็คนนะคะ ให้มันเข้ากันเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่เป็นเจ้านี้นะคะ ไม่ควรใส่เยอะเกินไปนะ เขียนมาหลายรอบ รอบนี้เราก็บีบไปเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็บีบไปเท่านี้ก่อน เมื่อกี้ใครนับทันก็ช่วยนับหน่อยนะ ง่วงแล้วอ่ะ ตอนนี้นะ มันก็กำลังฟูพอดีเลยค่ะ เมื่อกี้พอน่าจะใส่ไปสักประมาณสิบหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ สิบปื๊ดนี่แหละ ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำเปล่าไปนะ ใส่ไปจิ๊ดนึง คนเลย ตอนนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าในกล้องนะคะ สีจะอ่อนกว่าข้างนอกแล้วแหละ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม โอเคค่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย พอจะใส่เป็นน้ำยาล้างตานะคะ ก็ใส่ไปประมาณเท่านี้นะ เห็นไหม ก็เท่านี้นะคะ แล้วเราก็จะลองคนดูก่อนนะ อะชืบชืบชืบ นี่นะ มันก็จะจับตัวเป็นก้อนนะคะ อย่างเร็วมากอะ เหมือนทุเรียนเลย ค่ะ ก็จะได้ประมาณเท่านี้นะ ก็คนคนแล้วก็เอามันไปถูๆกับขอบๆนะคะ ก็จะได้แบบว่าเป็นการทำความสะอาดไปในตัวนะคะ อะชืบชืบชืบ ก็พอเราคนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เนื้อมันก็จะแบบนิ่มๆฟูๆนะคะ จิ้มฟินมากด้วย ดีมากเลยนะ ยืดมากด้วยนะคะ สูตรนี้คือคิด คิดแบบว่ามัวซั่วมากเลยนะ มีอะไรในห้องน้ำเอามาใส่แทบจะหมด ตอนนี้ในกล้องอ่ะ สีเข้มกว่าข้างนอกแล้ว มาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำสไลม์สูตรไข่ตุ๋นยืดสำเร็จแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะลักษณะเหมือนไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็ยืด ยืดมากๆ แผ่บางด้วย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจิ้มในถ้วยจะฟินหรือเปล่าไม่เคย จิ้มเลยอะ แต่ก็สนุกดีนะ นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับสไลม์สูตรไข่ตุ๋นยืดของพลอยนะคะ เพื่อนๆนะคะก็ลองไปทำกันดูที่บ้านนะคะ อุปกรณ์ก็หาไม่ยากเลยค่ะ รอบๆบ้านของเรานี่เองค่ะ แล้วนะคะนี่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เงาแบบว่าไม่ต้องใส่เบบี้ออยล์ด้วยนะคะ แล้วก็ยืดจิ้มฟินด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ชอบสูตรนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ สำหรับวันนี้พลอยก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe พลอยด้วยนะคะ บ๊ายบาย